คนดู ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม้สุดท้ายก็ต้องซ้ายแล้วแหละจังหวะนี้คนดู ได้หรือเปล่าโอ้โห มาแล้วคนดู 1,536 บาทเลยนะครับนะคนดู มันต้องอย่างนี้คนดูพอมีแรงไปต่อหน่อยนะคนดูมาครับ 1,700 นะครับ โอเคครับขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับและวันนี้ก็มาพบกับผมอาเฟยเว้ยกันเช่นเคยนะครับคนดูและเกมในวันนี้ผมก็พามาอยู่ในเกม Chicky Run นะครับคนดู ตัวในวันนี้พกมา300 บาทนะครับนะผมจะเริ่มไต่ ที่ รอบละ50เลยละกันนะครับคนดู ไปดูกันเลยครับคนดูรอบละ50 บาทนะครับขวาซ้ายขวานะครับเอาไปที่ซ้ายก่อนเลยครับคนดูจังหวะนี้นะครับซ้าย ผ่านหรือเปล่าโอ้โหซ้ายรอดนะครับคนดูไปซ้ำซ้ายก่อนเลยครับจังหวะนี้รออะไรกันดูต้องซ้ำไปทีเดียวครับโอ้โหหวานเจี๊ยบไปดีคนดู มาครับคนดู ซ้ายไปอีกดีคนดู โอ้โหเรียบร้อยคนดู ไปกันต่อครับคนดูทุน50 บาทของเรากันนะครับ โอ้โหรอดนะครับคนดูนะ มาคนดูขวาไปอีกดีคนดูซ้ำไปที มาคนดู มาครับมาคนดูซ้ำซ้ายไปทีดีคนดูต้องเปลี่ยนโอ้โหไม่เปลี่ยนนะครับคนดูนะ โอ้โหโอเคคนดู ขวาไปทีดีคนดู โอ้ยขอ ขวาไปอีกทีแล้วกันคนดู สวยงามไปทีคนดู เอาทุนมาเล่นก่อนคนดูเอาทุนมาเล่นก่อนครับจังหวะนี้คนดู โอ้ มาคนดู ลุยกันต่อเลยครับคนดูนะ โอ้ซ้ายรอดนะครับคนดู ไปกันต่อที่ ลิงซ้ายดีครับ โอ้โหรอดนะครับคนดู หวานเจี๊ยบคนดูอย่างนี้ต้องซ้ำซ้ายไปทีเดียวครับ อย่านะไอ้หนูสวยงามไปดีคนดู ซ้ำซ้ายไปอีกทีครับคนดู ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับไม้สุดท้ายก็ต้องซ้ายแล้วแหละจังหวะนี้คนดู ได้หรือเปล่าโอ้โห มาแล้วคนดู 1,536 บาทเลยนะครับนะคนดู มันต้องอย่างนี้คนดูพอมีแรงไปต่อหน่อยนะคนดูมาครับ 1,700 นะครับคนดู ซ้ำขวาไปทีเดียวคนดู ขวารอดนะครับคนดู ซ้ำขวาไปอีกทีคนดู โอ้โหรอดอีกนะครับคนดู ต้องซ้ำขวาไปอีกทีคนดู โอ้โหรอดนะคนดูนะ รอบที่สี่รอบที่สี่ซ้ายไปทีดีคนดู โอ้โหรอดนะคนดูนะ รอบที่ห้าก็ต้องหวานเจี๊ยบก็ต้องซ้ายอีกนะครับคนดูซ้ายทีเถอะโอ้สวยงามคนดู หวานเจี๊ยบไปทีเดียวครับคนดูนะ 1,500 มาอีกแล้วนะครับคนดู นะครับขอวิ่งรอบละ100เลยละกันนะครับคนดูนะ ไปลุ้นกันเลยครับคนดูรอบละ100ของเรานะครับจะแจกเราเยอะปังๆหรือเปล่า หมาคนดูไม้แรก สวยงามไปทีเดียวดูซ้ำซ้ายไปอีกทีครับคนดูอย่าสวยงามไปที ต้องขวาไปทีคนดู สวยงามคนดูรอดครับจังหวะนี้นะคนดูนะ ขวาไปอีกทีครับคนดู โอ้โหรอดนะครับคนดู รอบนี้ขวาซ้ายขวาขวาซ้ายขวาซ้ายไปทีคนดูขอซ้ายแล้วกันนะ อู้สวยงามคนดู โอ้โห 3,072 บาทเลยนะครับนะคนดูนะ โอ้โหเอาเรื่องจัดเลยคนดู ไปกันต่อครับคนดู เรามาทุน 6,000 แล้วนะคนดู ได้ไม่ได้ก็ช่างมันนะจังหวะนี้นะคนดูเราลอยตัวแล้วนะคนดู อย่าบอกไม่ชนนะครับคนดูนะ ทำขวาวิธีดีคนดูทำซ้ายวิธีดีซ้ายสวยงาม มาคนดูขอซ้ายอีกทีละกันนะคนดูนะ โอ้โหไม่รอดนะครับคนดู ตายเลยครับจังหวะนี้ไปอีกหนึ่งรอบละกันครับคนดูนะขออีกหนึ่งรอบนะครับไม่ให้หมดไปจาก 6,000 นะครับคนดูนะ สวยงามมาพี่หนู นะโม ซ้ายสลับ โอ้สวยงามคนดู ซ้ายไปทีคนดูซ้ายซ้ายซ้าย โอ้โหรอดนะครับคนดูนะ ซ้ายมีอีกเดียวคนดูซ้ายซ้าย โอ้รอดนะครับคนดู อะไรกันคนดูซ้ายมีอีกทีรอบนี้ต้องซ้ายแล้วแหละอย่าสวยงามหวานเจี๊ยบไปดีคนดู โอ้โห มา 9,000 แล้วนะครับคนดูนะ มาครับคนดูขอ เล่นไม่ต้องตึงมากนะคนดู ลุ้นกันเลยครับคนดูนะ จังหวะนี้แหละคนดู ต้องจังหวะนี้แล้วแหละคนดู ก็ต้องจังหวะนี้แล้วคนดูจังหวะนี้แหละ มา ต้องมาแล้วแหละ โอ้โหของจริงว่ะคนดูผมอะของจริงว่ะ มารอดมา โอ้สวยงามคนดู 1,500 นะครับนะ โอ้โหรอบนี้เอาจัดเลยคนดูโอเคครับคนดูวันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับส่วนใครที่ชอบผมอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใน EP หน้าเลยนะครับคนดูสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนเลยแล้วกันนะครับสวัสดีครับ
Make 'em spicy, Papa.